สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชาวราศีอะไรวะ ราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับแบบใช้พิจิก ชาวราศีพิจิก แสงมันไม่ค่อยมีฮะแป๊บนึงนะ ปรับก่อน ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะจ๊ะ ความรัก ในเดือนนี้ เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2560 เดือนสุดท้ายของปีนี้ ความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะ และผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณอีกทีแล้วกันนะครับ และผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่อิงลัคนานะครับ เกิดเดือนไหน ดูคลิปเดือนนั้นเลยนะครับ เกิดเดือนกันยา เกิดเดือนตุลา เกิดเดือนอะไร ไม่ต้องห่วงว่าปลายปีต้นปีจะไปพ่วงกับราศีนั้นพ่วงกับราศีนี้ ไม่ต้องสนใจ เกิดเดือนไหนดูคลิปเดือนนั้นนะครับ ผมยึดตามเดือนไทยนะครับ เหมือนคุณอยู่ในบ้านเนี่ยนะ คุณอยู่ในบ้านหลังไหนเนี่ย นะ <laughs> ถ้าเขาคิดเขารู้ว่าคุณอยู่ในบ้านหลังไหนเนี่ย เขาจะคิดเหรอว่าคุณจะเป็นคนที่มาจาก ที่อื่นเงี้ย คุณอยู่มาอยู่บ้านนี้ตั้งนานเนี่ยคุณอยู่บ้านนี้ตั้งแต่เกิดเลยคุณอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เกิดเลย แล้ว คนนอกหรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมองคุณเหรอว่าคุณ เป็นคนบ้านอีกหลังนึงคุณอยู่หัวซอยเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเป็นคนอยู่ท้ายซอยเหรอคุณอยู่บ้านนี้มาตั้งนานเนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาพูดว่าเอ้ย ลัคนาต้องเป็นตามลัคนาต้องเป็นตามเดือนนั้นเดือนนี้ ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เชื่อตามลัคนาไงเพราะว่าผมเคยดูตามลัคนาผมบอกเลยก็ได้ว่าตัวผมเนี่ยเกิดราศีหนึ่ง แต่ลัคนาผมอะไปอยู่อีกราศีหนึ่ง ผมดูเลยนะแบบดูเลยว่าลัคนาลัคนากูเกิดราศีนี้แต่ลัคนากูไปอยู่ราศีไหนก็ไม่รู้ราศีนู่นน่ะ ซึ่งผมก็ไปดูนิสัยของคนราศีนู้นแล้ว ผมไม่เคยใช่เลย ไอ้ห่าแล้วเอาอะไรวะใครบอกว่าให้ดูตามลัคนาว่าถึงจะแม่นผมดูลัคนาแล้วอะไรวะกูแม่นตรงไหนเนี่ยกูไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยกูไม่ใช่คนตามนิสัยแบบนั้นเลย ซึ่งผมเป็นคน ที่มีนิสัยตามดวงเดือนเกิดของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อเรื่องเดือนเกิดมากกว่าเรื่องลัคนาผมเลยอยากให้ทุกคนดูตามเดือนเกิดดีกว่าดูตามลัคนาเหมือนเราโตที่บ้านเนี้ยแล้วก็ต้องเป็นเด็กบ้านนี้นะครับจะให้บอกว่าเอ้ยอยู่ดีๆทำบัตรประชาชนแล้วบอกเอ้ยมึงต้องมีสัญชาตินี้เชื้อชาตินี้ไม่สนใจหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่ากูโตบ้านนี้นี่กูเกิดบ้านนี้นี่ใช่ไหมเหมือนคุณแหละเกิดเดือนนี้อยู่ดีๆมามีคนบอกคุณว่าคุณลัคนานี้นะอ้าวเป็นอีกราศีนึงเฉยเลยทั้งที่กูโตมากับเดือนเกิดเดือนนี้ อย่าไปเชื่อผมไม่ได้แนะนำ นะ ผมแนะนำว่าดูเกิดเดือนไหนก็ดูเดือนนั้นนะครับ แรงไปไหมเนี่ย แรงไปไหม <laughs> อาจจะดูฟังดูแรงไปนะแต่ว่าคือแบบนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะแล้วแต่คนแล้วกันนะโอเคครับ พิจิกนะครับพิจิกได้ไพ่อะไรวะโอ้ย คุณถ้าคุณพิจิกอ่ะถ้าคุณเป็นคนโสดนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดในเดือนเนี้ยเดือนธันวาคมเนี้ยถ้าคุณเป็นคนโสดนะ อย่าเชียวนะอย่าทำตัวเจ้าชู้เชียวนะเพราะไพ่เจ้าชู้มันขึ้นมีวี่แววที่คุณจะไปจีบคนมีแฟนแล้วหรือดีไม่ดีคนมีแฟนแล้วอาจจะมาจีบคุณหรือว่าเดือนนี้คุณทำตัวเป็นคนเจ้าชู้เป็นพิเศษเพราะว่าคุณไม่มีใครนี่ คุณคิดว่าเอ้ยท้ายปีแล้วเว้ยเราต้องสนุกให้เต็มที่เดือนธันวาแล้วเดี๋ยวก็สิ้นปีแล้วเราต้องใส่ให้เต็มที่มีอะไร มีผู้หญิงคนไหนหน้าตาน่ารักหน้าตาดีเอ้ยกูจะได้มีแฟนนาทีปีหน้าจีบแหลกเลยหาจีบเข้าไปทั่วมั่วมั่วไอ้ตัวหมดนะครับคือ ทำไมต้องยกตัวอย่างผู้ชายไม่ยกตัวอย่างผู้หญิงนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างผู้หญิงเดี๋ยวโดนผู้หญิงด่านะครับเดี๋ยวหาว่าไปโทษเพศแม่ว่าเพศแม่เจ้าชู้นะครับมีหมดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมีทั้งคนดีและคนชั่วใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมเพราะแต่ผมต้องยกตัวอย่างผู้ชายนะครับเดี๋ยวผู้ชายจะโกรธผมอีกเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมมึงคิดว่าผู้ชายราศีพิจิกทุกคนเจ้าชู้เหรอไม่ใช่ผมพูดเฉยๆ บางคนคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไพ่เจ้าชู้มันขึ้นก็เลยอยากจะเตือนว่า เดือนนี้ แม้คุณจะโสด คนที่จะเข้ามาก็อาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณนักหรือเข้ามาด้วยพันธะ มีแฟนแล้วมีผัวแล้วมีเมียแล้ว มีเด็กแล้วแต่เข้ามาชอบคุณ หรือร้ายกว่านั้นคือคุณไปชอบเขา คุณไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว นะหรือดีไม่ดีไม่ได้พูดถึงกรณีโสดด้วยดีไม่ดีคุณมีแฟนแล้ว คุณไปชอบคนที่มีแฟนแล้วเช่นกันหรือว่าคุณไปชอบคนอื่นคุณมีแฟนแล้วแต่คุณไปชอบคนอื่นหรือคนอื่นมาชอบคุณแล้วคุณปฏิเสธไม่ได้เพราะคุณก็รู้สึก กระปี้กระเป๋า กับเรื่องราว รักสามเศร้ารักซ่อนเร้นชู้สาวไพ่ชู้สาวขึ้นมาโดดเด่นมากนะครับระวังนี่คือคำเตือนนะนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกนะเนี่ยเดี๋ยวผมพูดมาดูเหมือนมันขำมันเฮฮามีคนมาชอบเยอะไม่สนุกสนานในช่วงท้ายปี ผมบอกคุณเลยว่า บอกหลายครั้งแล้วด้วยว่าเรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับเรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องสนุก ตอนแรกอะสนุกแน่ตื่นเต้นไว้แอบคบแอบคุยกันแอบไปหากันตื่นเต้นชิบหายเลยแต่พอวันที่เรื่องแตกเนี่ย ตื่นเต้นไหมโอ้ตื่นเต้นหนักกว่าอีกอะ <laughs> นะตื่นเต้นหนักกว่าอีก <laughs> โคตรตื่นเต้นแบบคือโอ้ตื่นเต้นแบบกลัวไปหมดเลยผวาไปหมดแล้วโอ้ยอะมันจะเป็นยังไงต่อไปว่าโอ้ ไม่สนุกหรอกนะ สนุกตอนพูดเนี่ยสนุกตอนพูดตอนเล่าตอนคุยกันสนุกแต่เจอจริงๆไม่สนุกหรอกนะเพราะฉะนั้นมีหัวคิดแล้วอย่าไปทำแบบนั้นนะครับนี่คือการเตือนนะครับไพ่มันเตือนผมไม่ได้เตือนเพราะว่าไพ่เขาไม่มีปากไพ่เขาพูดไม่ได้ผมต้องพูดแทนเขาไพ่มันขึ้นมาว่าระวังเรื่องราวชู้สาว เตือนแล้วนะแต่ถ้าไม่มีเรื่องราวชู้สาวล่ะถ้าสมมติคุณไม่มีเรื่องราวชู้สาวหรือว่าคุณเป็นโสด แล้วคุณอยากจะลองใช้ชีวิตแบบลองแบบ เราก็ไม่มีแฟนเว้ยเราอยากจะหาชอบหาจีบใครสักคนหวังว่าจะเจอคนจริงใจสักคนแต่เราก็ไม่รู้ว่าจีบคนนี้มันจะโอเคหรือเปล่าก็เลยลองคุยกับหลายๆคนดูมันเหมือนเป็นช้อยอันนี้คือไม่ได้เจ้าชู้นะอันนี้มองอีกมุมนึงคือคุณไม่ได้เจ้าชู้คุณแค่ทักว่าเอ้ย คนเจอคนนี้ก็ชอบลองขอเบอร์ขอไลน์ดูซิแต่ไอคนในเฟซคนใน Facebook ก็น่าสนใจนะคือเหมือนเคยเห็นหน้ากันเคยพบหน้าพบตากันอยู่ก็ลองจีบดูอีกคนหนึ่งสิคุยกับคนนี้แล้วก็คุยกับคนนี้ แต่ไม่ได้จีบใครยังไม่ถึงขั้นแบบว่าจีบใครเอามาเป็นแฟนแต่ลองคุยดู ใครโอเคกับเรามากกว่า มีโอกาสที่จะสานต่อได้มากกว่า มีโอกาสเหมือนกันนะครับคุณเพราะว่า ผมได้ไพ่ ที่มันเหมือนการพบรัก ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ไพ่เจ้าชู้ใบเดียวมันมีไพ่ของการพบรักด้วยมีไพ่ของการที่เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ด้วยเหมือนกับการพบรักดีๆรักใหม่ๆเหมือนเริ่มต้น ได้นับหนึ่งให้กับตัวเองในการเริ่มต้นจีบใครสักคนหรือเริ่มต้นคบหากับใครสักคนหรือได้พบใครสักคนที่มันโอเคสำหรับเรา มันไม่ใช่แค่ไพ่เจ้าชู้อย่างเดียวถ้าเราหลีกเลี่ยงประเด็นเจ้าชู้ได้เนี่ยไพ่เจ้าชู้นี่คือการเตือนเฉยๆว่าบางทีบางคนไม่เหมือนกันไงถ้าคนเจ้าชู้ผมแนะนำว่าอย่า แต่ถ้าใครไม่เจ้าชู้แต่ถ้าใครไม่เจ้าชู้แล้ว อยากจะลองมีแฟนเนี่ยแล้วเป็นโสดเนี่ยอยากจะลองจีบใครสักคนดูเนี่ยแล้วยังไม่แน่ใจไง ก็ลองจีบเผื่อไว้ก็ได้นะลองแบบดูคนนี้โอเคไหมคนนี้โอเคไหมไม่ได้แนะนำให้เจ้าชู้คือแบบเราก็ไม่ได้คุยแบบเจ้าชู้ไงคุยถามว่าคุณเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับลองโทรหาดูกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยแล้วอีกคนนึงล่ะเปรียบเทียบว่าอีกคนนึงที่เราจีบอยู่เนี่ยโอเคกับเราไหมใครโอเคกับเรามากที่สุด แล้วก็ลองสานต่อดูได้นะครับเพราะไพ่มันเป็นไพ่ดีไพ่ใบแรกก็คือไพ่เจ้าชู้ก็จริงไพ่รักสามเศร้าก็จริงแต่ถ้า ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปได้บางทีอาจจะได้พบคนใหม่ๆที่โอเคสำหรับเราได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตความรักได้ หรือถ้ามันควบทั้งสองกรณีเลยล่ะคือคุณเจ้าชู้ด้วยนะครับคุณมีแฟนแล้วด้วย เจ้าชู้ด้วย แล้วก็ คิดที่จะมีรักใหม่ด้วยมันจะโอเคสำหรับคุณไหม ผมคิดว่าไพ่มันขึ้นมาเพื่อ สนับสนุนคุณเต็มที่เลยนะ สนับสนุนด้านชั่วของคุณเต็มที่เลยนะถ้าคุณคิดจะชั่วอ่ะผมพูดเลยนะ อย่าโกรธนะถ้าคุณคิดจะชั่วไพ่มันสนับสนุนด้านชั่วของคุณอย่างเต็มที่ คุณมีแฟนแล้วอ่ะไพ่ใบแรกคือชู้สาวรักสามเศร้าเฮ้ยชอบผู้หญิงคนนี้ว่ะจีบดีกว่าว่ะแต่กูก็มีแฟนแล้วนะแต่กูไม่บอกหรอกแอบคบกันแอบคุยกัน แล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์กับกิ๊กคนนี้ไปเที่ยวแอบไปเที่ยวกันเวลาเมียเผลอเวลาแฟนเผลอ นอนอยู่นะหลับแล้วนะคุณทำงานหรือเปล่านะคุณเหนื่อยไหมอยู่บางทีอยู่คนละบ้านไงนอนซะนะ นอนที่ไหนแล้วปิดเครื่องปุ๊บไอ้นี่แอบไปเที่ยวกับกิ๊กพากิ๊กไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับกิ๊กโอ้โหมีความสุขมากปลื้มปิ่มดีใจ ลงตัวนะครับผมบอกเลยว่ามันลงตัวมากเดือนนี้คุณทำแบบนี้ได้แน่นอนได้แน่นอนเพราะว่าทั้งเจ้าชู้ด้วยทั้งได้เริ่มต้นกับคนใหม่ด้วยแต่คนเก่าก็ยังอยู่คนเก่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำรู้หรือไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นความชั่วของคุณเริ่มต้นการก้าวเดินลงสู่วังวนมือที่3รักซ้อนซ่อนเร้นมันแล้วแต่คุณเลยครับไพ่มันขึ้นมาเกื้อหนุนมากให้คุณทำชั่วอย่างนั้น ผมไม่ได้ว่านะเดี๋ยวคุณจะหาคุณจะมาด่าผมหาว่า ผมแนะนำให้คุณทำชั่วไม่ใช่แต่ถ้าคุณคิดแบบนั้นเองอะไพ่มันเหมาะอย่างมากอยู่ที่ว่าคุณจะก้าวลงไปไหมคุณเห็นขี้โคลนอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุณอยากจะก้าวลงไปใช่ไหม ในทางขี้โคลนน่ะไอสิ่งที่ลอยอยู่ข้างหน้าคืออะไรคือทองคำเหรอหรือแอปเปิลเหรอหรือขุมสมบัติเหรอ ไปเลยเชิญตามสบายนะครับเชิญย่ำขี้โคลนไปเลยนะครับแต่ขี้โคลนนั้นเหม็นนะมีเชื้อแบคทีเรียมีพยาธิมีอะไรมากมาย คุณได้ทองมาแล้วเนี่ยคุณ ก็ต้องเดินกลับมาทางเดิมอยู่ดีเดินย่ำขี้โคลนออกมาตัวคุณก็มีแต่ขี้โคลนเปื้อะเหม็นเน่าไม่มีธนาคารไหนเขารับคุณหรอกนะเห็นคุณโสโครกมาแต่ไกลเขาก็ไม่รับแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือการเตือน ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งดีนะมันเป็นสิ่งไม่ดีผมอาจพูดตรงไปตรงมาหน่อยพูดหน้าหมั่นไส้หน่อยแต่ผมเป็นห่วงถ้าผมไม่พูดแบบนี้คุณจะเห็นภาพได้ยังไง ถ้าคิดจะทำทำได้ แต่ไม่ทำดีกว่าไหมเพราะว่าไพ่ดีๆส่งผลต่อคนที่คิดดีๆคุณได้ไพ่ดีของการเริ่มต้นใหม่ในความรัก คุณถ้าตอนแรกนะไพ่ใบแรกนะคือเรื่องราวเจ้าชู้เรื่องราวของคนเจ้าชู้เรื่องราวรักสามเศร้าถ้าคุณไม่ใช่คนเจ้าชู้อยู่แล้วคุณก็ไม่ต้อง worry ประเด็นไม่ต้อง worry ประเด็นนั้น แต่ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครอยากจะสานต่อกับใคร มีโอกาสที่คุณจะสานต่อได้แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าคนคนนั้นที่คุณไปจีบอะ เขาก็อาจจะ จีบคนอื่นหรือว่าชอบคนอื่นหรือว่ามีคนมาจีบด้วยเช่นกันนะครับคุณอาจจะมีคู่แข่งนะแต่ว่าถ้าถามว่าจะได้จีบได้แบบได้สานสัมพันธ์ไหมก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าไพ่มันพอเอามาปนกันแล้วความหมายมันน่าจะออกมาในแนวนี้นะครับ แต่รวมๆแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะโอเคนะครับไม่ได้เลวร้ายเพราะว่ามันไม่มีไพ่ของการสิ้นสุดกับใคร ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วล่ะถ้ามีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วล่ะมีสามีมีภรรยาอยู่แล้วล่ะ ไพ่อย่างเงี้ยมันจะหมายถึงอะไร ระวังนะครับคุณสามีหรือว่าคุณแฟนถ้ามีความลับอะไรนะระวังความแตกนะถ้าเคยคุยกับใครไว้หรือว่ามีใครมาจีบมาแอบคุยผ่านทางไลน์ ทางไลน์ทางเฟซทางไลน์เนี่ย ระวังความแตกแต่ความแตกก็อาจจะทำให้แค่คุณทะเลาะกันเฉยแต่คุณไม่แยกจากกันแล้วสุดท้ายผมคิดว่าคุณก็น่าจะกลับมาคืนดีกันมาคุยกันอุ้ยขอโทษนะเขาจะไม่คุยอีกแล้วเขาจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วสุดท้ายก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าได้ไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่ดีผมใช้คำว่าดีมากเลยไพ่ที่บอกว่าอาจจะได้เริ่มต้นอะไรได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้จูนกันได้อะไรกันเนี่ย อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ต้องกลัวทะเลาะกันเรื่องความเจ้าชู้ของแฟนเราหรือความเจ้าชู้ของตัวเราเองแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันได้นะครับไม่ต้องกลัวแต่ผู้ที่คิดจะทำเจ้าชู้ คิดถ้าคุณ คิดบวกเลยในสไตล์ของคุณเลยอะไพ่มันเกื้อหนุนกับคุณมากนะครับแต่เวรกรรมเป็นของคุณเองคุณต้องรับเองนะครับ โอเคครับ นี่เตือนนะเนี่ยส่วนมากผมจะไม่พูดเรื่องอะไรที่มันดีๆเลยเนาะพูดแต่เรื่องไม่ดี ทำไมพูดถึงเรื่องไม่ดีล่ะก็พูดเรื่องไม่ดีเพื่อให้เตือนสติไงจะได้คิดได้นะครับว่าบางทีเรามองแต่โลกมองโลกแต่ในแง่ดีจนบางทีเราประมาท ก้าวข้ามผ่านจุดที่ บางทีเรามองไม่เห็นไงผมเป็นตาหลังให้คุณแล้วกันนะผมถือว่าผมเป็นตาหลังให้คุณคุณมองข้างหน้ามองแต่ภาพความสวยงามไปแล้วกันนะครับผมจะเป็นคนมองตาหลังให้คุณเองนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีพิจิกขอบคุณที่ติดตามนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย